หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้
ไอ้นี่กินเลยสั่งเลยสั่งน้ำเลยที่นี่
แม่รู้สึกเป็นไงบ้างได้เจอได้ถ่ายรูปกับพี่เมธี บอกแม่รู้สึกเป็นไงบ้างเคยเนาะ บ้านเขาหล่อไหม
หล่อค่ะ
หล่อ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 
ชอบเพลงเชือกวิเศษ
เชือกวิเศษทำไมถึงชอบเพลงเชือกวิเศษ
ก็เพราะดีเกี่ยวกับความรัก
คืออกหักมาก่อนไหม
เคยอยู่ครับ
เชือกวิเศษใช่ไหมทำไมถึงได้ชอบเพลงเชือกวิเศษ
ชอบนะเนื้อเพลงก็เพราะ
คือ
กู้ระเบิดเมื่อกี่ปีที่แล้วนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่คนนี้แหละที่หิ้วระเบิดแล้วก็เอาไปทิ้งนะฮะนี่คือผู้เสียสละตัวจริงฮะ
คนนี้ เอาระเบิดตรงนี้
ที่เอาระเบิดตรงนี้แหละใช่ไหม
Zombie Apocalypse.
อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่อง PPN Thailand วันนี้นะผมจะมาพาทุกคนมาเจอคนสำคัญนะคือเป็นไอดอลของผมตั้งแต่ผมยังเด็กนะฮะร้องเพลงของพี่เขามาตลอดจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวผมพาไปชมนะทุกคน พี่เมธีพี่เมธีของเรา
บาทก่อน
ใช่ครับโอ้เนี่ยผมได้เจอตัวจริง
ลำบากก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ผมจริงไงตั้งแต่ผมเป็นเด็กร้องเพลง Labanoon แต่ไปไหนมาไหนก็ แต่ร้องเพลง Labanoon มาตลอดเลย จริงไหม
ชอบเพลงอะไรที่สุดของพี่แกครับ
ตอนนี้ที่ผมทำแล้วตอนนี้คือแพ้ทางอะ แพ้ทางจริงมันโดนใจเวลา
สักท่อนได้ไหมสักท่อนสักท่อนแพ้ทางสักท่อน
รู้อย่างนี้แล้ว
ร้อง ร้องก่อนหน้าเลย
แสง
แต่เดี๋ยวผมร้องให้ฟังนะผมจะร้องท่องฮุกให้ฟังนะ
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มาเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งบอกเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้
ไอ้นี่กินเลยสั่งเลยสั่งน้ำเลยที่นี่ สั่งน้ำเลย สั่งน้ำเลยครับสั่งน้ำเลย
นี่คือร้านน้ำชาแก้วละบาทนะฮะ
โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อละ
โอ้ดีใจด้วยนะครับที่ได้เจอน้องปีนะครับขอบคุณน้องปีมากเลยที่ติดตาม Labanoon มาตลอดเลย
แบร์ที่เป็นญาติผมถ้าแบร์ไม่บอกว่าเป็นญาติใครหลานใครนะผมไม่รู้นะว่าแบร์เป็นญาติของผมครับ
โอ้ทรงนี่ญาติเลย
ที่สุไหงปดีก็ว่าลูกหยีเด็ดมากเลยนะครับป้าเขาตอนนี้อายุ 80 ปีนะครับ ทำตั้งแต่อายุ 30 นะครับเด็ดก็คือของป้านี่คือเขาจะคั่วแบบโบราณมากเลยมีถั่วคั่วแบบโบราณมากเลยแบบดั้งเดิมแล้วก็มีลูกหยี
นี่ลูกหยีฮะ
รสชาติ
ไม่เป็นไรคนน้อยสบายสบาย
อร่อยมากเลย
ไม่เป็นไรหรอก
สุดๆเลยดิบๆเลย
มะม่วงน่ากินมากเลย โอ้เหลืองเหลืองเลย โอ้กินข้าวเหนียวอร่อยมากเลยเนี่ย ส้มก็มีทุกคน นี่คนดังปดีคนดังปดีใช่ไหม
ใช่ นี่คือถ้าปาดีถ้ามาปาดีถ้าไม่รู้จักคนนี้ถือว่าเชย
นี่ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
คนดัง 2020
ชื่อมานัทครับ
ชื่อเล่นชื่อแห้ว เขาเป็นคน กู้ระเบิดเมื่อกี่ปีที่แล้วนะ
ใช่คนนี้แหละที่หิ้วระเบิดแล้วก็เอาไปทิ้งนะฮะนี่คือผู้เสียสละตัวจริงฮะ
คนนี้ ระเบิดตรงนี้
ที่เอาระเบิดตรงนี้แหละใช่ไหม
ระเบิดตรงนี้ด้วย
โอ้โหยอด
ไม่มีไส้กรอกครับ
ช่วยด้วยใจ
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นรู้ไหมว่าเขาว่าเป็นระเบิดอ่ะ
รู้เลยมาดูปุ๊บรู้เลย
แล้วก็ทำไง
เราก็จับเล่นๆ
แล้วก็
ก็
เอาไปทิ้งที่ไหนอ่ะ
เอาไปทิ้งข้างบ้าน
ข้างบ้านน่ะเหรอ อ๋อแล้วไม่บึ้มเหรอ
ก็บึ้มเลย
บึ้มเหรอ
หันหลังนิดเดียวก็บึ้มเลย
ไม่โดนเหรอ
โดนอะไรเราขอแล้วว่าอย่าเพิ่งระเบิด
<laughs> ขอระเบิด
มึงเดี๋ยวก่อนนะให้กูไปก่อน
พอนะตั้งปุ๊บ
ตั้งปุ๊บ9 เมตร 2 3 9ได้ปะ
แล้วก็บึ้มเลย
บึ้มเลย
เนี่ยคนที่คุยกับระเบิดได้
นั่นแหละ
เนี่ย
ที่เราติดใจระเบิดจนถึงเดี๋ยวนี้ก็เพราะนี่
คนจริง 2020 คุยกับระเบิดได้ที่แห้วพอดี
พี่เอาไปดี โอ้โชคดีมากเลยโชคดีมากใช่ไหมตอนนั้น
โชคดี
ใจกล้ามากทุกคนที่เอาระเบิดนะไปทิ้งนะฮะ ยอมเสียสละนะเพื่อช่วยนะทุกคนโอ้โหยอดเยี่ยมฮะ FC น้องเขา FC FC พี่ Labanoon ใช่ไหม FC พี่เมธีอ่ะชอบเพลงอะไร
ชอบเพลงเชือกวิเศษ
เชือกวิเศษทำไมถึงชอบเพลงเชือกวิเศษ
ก็เพราะดีเกี่ยวกับความรักครับ
เคยอกหักมาก่อนไหม
เคยอยู่ครับ
อาจจะเป็นรุ่นน้องผมอะนักมวย รุ่นน้องแล้วได้ต่อยไหม
ต่อยอยู่ครับ
ต่อยแต่ FC เพลงอะไร
เชือกวิเศษ
เชือกวิเศษใช่ไหมทำไมถึงได้ชอบเพลงเชือกวิเศษ
ชอบนะเนื้อเพลงก็เพราะ
คือ อ๋อเชื่อคือมันมีความหมายใช่ไหมความหมายดีมากใช่ไหมสื่อความหมายดีมากคนปรับปรุงเนาะ
ได้
เราไปที่เกษตรสวายกันต่อ
ได้
เดี๋ยวจะไปที่เกษตรสวัย
อยากจะไปที่เกษตรถวายนะ ก็ต่อด้วยที่ถั่วเกษตรนะฮะถั่วเกษตรนะฮะ ถั่วฮะ
เพราะว่าเขาไปถอนแล้วมันเจอหนามไมยราบอ่ะ
ครับอยู่
เขากินมันดูไม่ได้ <laughs> อันนี้400 กรัมนะ
400 กรัมนี่ขายกี่บาท
ผมขาย50 บาท
50 บาทเองครับ
เนี่ยครับ50 บาทเอง ถ้าเทียบกับกรุงเทพนะฮะ
400 กรัม50 บาทนะฮะ ถั่วคั่วฮะ
ชื่อสวัย
สวัยนะครับ
ได้เจอได้ถ่ายรูปกับพี่เมธี บอกแม่รู้สึกเป็นไงบ้างคืนเนาะ บ้านเขาหล่อไหม พอเห็นอยู่ไหม
ไก่แดงโปะเฮงนี่อยู่ที่สุไหงปาดี นะครับอยู่ตลาดนัด ชุมชนตลาดนัด อยู่ชุมชนตลาดนัดใช่ไหมอยู่รถไฟเราผ่านแล้วนะครับมาอีกประมาณขับผ่านรถไฟประมาณสัก300 เมตรน่าจะได้ครับแล้วก็จะเห็นอยู่ฝั่งขวามือไก่แดงโปะเฮง
ไฮไลท์ไก่แดงอะที
ไก่แดงกระเพง่
ร้านเบเฮงของเรานะเนี่ยคือสูตรเด็ดใช่ไหมเบ
อืม
เขาชอบมากินใช่ไหม เดี๋ยวผมจะลองชิมนะทุกคน จะมีไข่เจียวซุปนะ จะเป็นทีมงานของเบวัง โอเคทุกคนตอนนี้พอผมก็ได้ทานข้าวอะไรเรียบร้อยนะผมคิดว่าผมต้องไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะเจอพี่เมธีเดี๋ยวผมจะให้พี่เมธีปิดคลิปในครั้งนี้ให้ก่อนเดี๋ยวผมจะให้ พี่เมธีหรือเบวังของเราฝากอะไรนิดเล็กน้อยกับท่านผู้ชมฮะ
โอ้ สู้ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้พยายามสามัคคีกันนะครับไปไหนก็ดูแลสุขภาพตัวเองใส่แมสล้างมือให้บ่อยๆนะครับและ